10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
โรงเรียนอนุบาลนนทบุรี ให้คุณความดีให้การศึกษา แก่กุลบุตร แก่กุลธิดา เราขอเทิดบูชาพระคุณของครู พวกเราอนุบาลนนทบุรี รวมสามัคคีมีวินัยใฝ่ความรู้ เรารักกันทั่ว ดอกบัวสีชมพู ออ่างปักอกงามรู้รู้สัญลักษณ์งามสง่า ออ่างปักอกงามรู้รู้สัญลักษณ์งามสง่า
โรงเรียนอนุบาลนนทบุรี เปิดสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2501 โดยจังหวัดนนทบุรีได้มอบชั้นล่างของหอประชุมสภาจังหวัดนนทบุรี ดัดแปลงเป็นห้องเรียน เปิดสอนชั้นอนุบาลปีที่ 1 จำนวน 1 ห้อง มีนักเรียนจำนวน 30 คน ครู 2 คน โรงเรียนอนุบาลนนทบุรีได้ทำการขยายชั้นเรียนปีละ 1 ชั้น จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และในปีพุทธศักราช 2521 ได้รับอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เปิดสอนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลนนทบุรี มีการจัดการศึกษาระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เปิดสอน 4 หลักสูตรคือ หลักสูตรปฐมวัย หลักสูตรประถมศึกษา หลักสูตรโครงการ 2 ภาษา English Program และหลักสูตรโครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สัญลักษณ์ รูปดอกบัวสีชมพูบนตัวออ่าง ดอกบัวสีชมพูหมายถึง ความเจริญเติบโตในสิ่งที่ดีงาม คือพัฒนาเด็กให้สมบูรณ์ทั้งร่างกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคม อักษรออ่างสีน้ำเงินหมายถึง ความหนักแน่น ความยิ่งใหญ่ ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นหางนกยูง สีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว สีฟ้าหมายถึง ความคิดสร้างสรรค์ กว้างไกล สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ วิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลนนทบุรี มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ประสานคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เทียบเคียงมาตรฐานสากล ปรัชญา สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญ ความรู้คู่คุณธรรม เลิศล้ำทางปัญญา อัตลักษณ์ เป็นเลิศวิชาการ อนุบาลต้นแบบ โรงเรียนอนุบาลนนทบุรี มุ่งมั่นบริหารจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนเป็นเลิศในการเรียนรู้ คู่คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ดำรงคุณภาพชีวิตอย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ความเป็นไทย ก้าวไกลสู่สากล หลักสูตรมีมาตรฐาน ทันสมัย ตอบสนองเด็กเป็นรายบุคคล จัดการบริหารงานอย่างมีคุณภาพ และมีมาตรฐาน ส่งผลให้นักเรียนมีคุณธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีความรู้ความสามารถทางวิชาการ มีสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส มีสุนทรียภาพทางศิลปะ ทางดนตรี และกีฬา การบริหารงานวิชาการโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี มีการดำเนินการจัดทำการศึกษาของโรงเรียน เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน มีการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียนและชุมชน มีการประเมินผู้เรียนตามสภาพจริง และรายงานผลการประเมินให้ผู้เรียนและผู้ปกครองทราบอย่างเป็นระบบ จากการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพของผู้บริหาร การจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลนนทบุรี ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ดังนี้ ได้รับรางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ ประจำปีการศึกษา 2561 ประเภทดีเด่น ในโครงการเชิดชูเกียรติสถานศึกษาที่สร้างคนดีให้สังคม ด้วยการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมดีเด่น ระดับประถมศึกษา โดยมูลนิธิธารน้ำใจ เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 8 ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามแนววิถีพุทธ นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาเป็นรากฐานในการจัดการศึกษา จัดสภาพแวดล้อมให้มีบรรยากาศเอื้อต่อการศึกษาและปฏิบัติธรรม ส่งเสริมการสอนและการเรียนรู้ตามแนววิถีพุทธ ประยุกต์หลักธรรมมาใช้ในการพัฒนาบุคลากรและนักเรียนให้มีคุณธรรม ผู้บริหาร ครู และบุคลากร ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ชุมชน พัฒนาอัตลักษณ์วิถีพุทธ 29 ประการ อย่างมีคุณภาพ เป็นรูปธรรม โดยมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โรงเรียนอนุบาลนนทบุรี ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปีการศึกษาพุทธศักราช 2561 ปีที่ 4 ติดต่อกัน โดยกระทรวงแรงงาน ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับเหรียญเงิน ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ โดยคณะกรรมการการบริหารการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำเขตตรวจราชการที่ 1 เป็นสถานศึกษาที่ส่งเสริมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน ในโครงการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ทีเด็ด โดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ด้านงานวิชาการ ชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลชนะเลิศโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ระดับจังหวัดนนทบุรี โรงเรียนอนุบาลนนทบุรีมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐานโอเน็ตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2561 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และเป็นอันดับที่ 1 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 ผลงานการแข่งขัน ฟุตบอล และฟุตซอล โรงเรียนอนุบาลนนทบุรี ปีการศึกษา 2561 ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในรายการ แชมป์ฟุตบอลนครนนท์คัพ แชมป์ฟุตซอลการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย แชมป์ฟุตบอลการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย แชมป์ฟุตซอลวัดลุ่มคัพ แชมป์ฟุตบอลสพฐเกม แชมป์ฟุตบอลแชมป์ชนแชมป์สามโรงไฟฟ้า แชมป์ฟุตบอลมิซูโน่ แชมป์ฟุตบอลสกิลไทยแลนด์ และรองชนะเลิศอันดับ 2 กีฬาฟุตซอล สพฐเกม ผลงานนักเรียน เด็กชายคณทัศน์แย้มสุวรรณ ได้รับการคัดเลือกเป็นเยาวชนต้นแบบด้านดนตรีไทย ประจำปีพุทธศักราช 2561 ระดับชมเชย ประเภทประถมศึกษา โดยกระทรวงวัฒนธรรม เด็กหญิงสุชัญญาวิริยะอมรพันธ์ ได้รับการคัดเลือกเข้าโครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2561 โดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2561 มีนักเรียนโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในวิชาคณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ดังนี้ วิชาคณิตศาสตร์ เด็กชายพิทพัฒน์รูปสูง เด็กชายพัชระบุญเพชร เด็กชายวาริศบุญยประพันธ์ เด็กชายภูริทัศน์ท่าจอหอ เด็กหญิงออนกัญญาทิพยปัญญา เด็กชายชัยเกษมอนันต์เจนกุลนิต เด็กหญิงนัชชารัตนพันธ์พาณิชย์ วิชาภาษาอังกฤษ เด็กหญิงวิรวรรณติยะวรากุล เด็กหญิงนัชชารัตนพันธ์พาณิชย์ ผลงานนักเรียนในการแข่งขันมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนครั้งที่ 68 ระดับชาติ รางวัลเหรียญทอง การประกวดเล่านิทานคุณธรรม ป.1 ถึง ป.3 เด็กหญิงปุญญพรพิมลี รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดเล่านิทานคุณธรรม ป.4 ถึง ป.6 เด็กหญิงธัญทิพย์ลัทธิธรรม รางวัลเหรียญทองการประกวดสวดมนต์แปลไทย ป.1 ถึง ม.3 เด็กชายกฤษดาการจนจิต เด็กหญิงชนิดาภานิชศรีลาย เด็กหญิงชนนิพาประเมนาโพ เด็กหญิงทันจิราดังกลาง เด็กหญิงปรินดาบุญเรือง เด็กชายพีรณัฐวัฒนกิจพิสาร เด็กหญิงอริสราพึ่งเกษม เด็กหญิงอารยาเกียรติพงษา เด็กหญิงอินทุอรไตรศรี เด็กหญิงแพรทิพย์กันวเศษ รางวัลเหรียญทองการแข่งขัน Multi Skills Competition ป .4 ถึงป .6 เด็กหญิงสุชัญญาวิริยะอมรพันธ์ โรงเรียนอนุบาลนนทบุรี เป็นโรงเรียนที่มีการพัฒนาได้รวดเร็ว ผู้บริหารของโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี มากด้วยประสบการณ์ มีศักยภาพด้านการบริหารที่เป็นเลิศ มีวิสัยทัศน์และความเป็นผู้นำ ยึดหลักการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม มีคุณธรรม จริยธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดี การพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เด็กก้าวทันการเปลี่ยนแปลง และยังเป็นเส้นทางอีกแสนยาวไกล ผู้บริหาร ครู บุคลากรภายในโรงเรียน และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ต่างต้องจับมือกันเดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกคนต่างตระหนักถึงภาระหน้าที่ จะทำให้การศึกษาเป็นเครื่องมือพัฒนาให้เด็กสมบูรณ์ แม้ว่างานนี้จะหนักและเหนื่อยเพียงใด ก็เชื่อว่าจะสามารถนำพาการจัดการศึกษาโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
ฟ้าขาวราวกระจ่างใสไหล สีรวมน้ำใจให้เรารักกันหนักหนา เรามีพุทธิจริยะ พระหัตถศึกษา เป็นองค์สำคัญวิชาความรู้เรียนเพียรจำ เป็นองค์สำคัญวิชาความรู้เรียนเพียรจำ โรงเรียนอนุบาลนนทบุรี เด่นเป็นศักดิ์ศรีมีวิชาพลัง รวมรักรวมอยู่ สอนครูสอนนำ รักเพื่อนร่วมเรียนเพียรจำรักงามอนุบาลนนทบุรี รักเพื่อนร่วมเรียนเพียรจำรักงามอนุบาลนนทบุรี